สวัสดีครับท่านผู้ชม นานๆลูกๆเขาจะว่างก็จะได้พาไปเที่ยวสักครั้งหนึ่ง วันนี้จึงไปเที่ยวกันที่ ชะอำนะครับ ที่ชะอำนี้เรามาค้าง คืนกันหนึ่งคืนที่รีเจ้นท์รีสอร์ทชะอำ ซึ่งที่นี่ก็เคยมาหลายครั้งแล้วนะครับ ที่พักก็สะดวกสบายแต่ว่าค่อนข้างจะเก่าไปสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนเช้าๆตื่นมา แล้วก็ลงจากที่พักออกมากินอาหารเช้ากันที่ตรง ห้องอาหารของเขานะครับ ซึ่งอยู่ริมทะเล การมากินอาหารกันที่ห้องอาหารตอนเช้านี่กินฟรีนะครับ แต่ว่าจะเรียกฟรีก็ไม่ได้ เพราะว่าเราเสียเงิน ลงไปใน ค่าห้องแล้ว วันนี้เรามาก่อน ใครๆเขานะครับ เขาก็ยังไม่มากัน ก็เป็นการดีเหมือนกันที่เราได้เลือกอาหารอย่างช้าๆ ต้องการจะกินอะไรก็ตักมานะครับ แต่ก็ขอเตือนว่า อย่าตักมากจนเกินไปจนกินไม่หมดนะครับ จะเป็นการไม่ดี วันนี้เราลงมากินอาหารเช้าก่อน พวกลูกๆเขาอีกสักพักหนึ่ง พวกลูกๆเขาก็คงจะตามมามากินอาหารกันที่นี่นะครับ
เธอแค่นั้นอิ่มเหรอ
ตอนนี้เขามาถึงกันแล้ว จะเห็นได้ว่าตอนนี้ก็ยังไม่มีแขกคนไหนลงมากินอาหารกันนะครับ สงสัยจะนอนดึกกัน
ไม่ของแม่
เรามากินอาหารเช้ากันเสร็จแล้วก็ ก็จะไปนั่งกันที่ริมริมขอบ สระน้ำกันสักพักหนึ่ง เพราะว่าหลานเขาก็จะเล่นน้ำในสระนี้นะครับ ตามโปรแกรมที่คิดไว้ก็คือ เมื่อหลานเล่นน้ำในสระนี้เรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะกลับไปในที่พักเพื่อเตรียมสัมภาระต่างๆของเรา เพื่อจะเดินทางกลับนะครับวันนี้ เพราะว่าเรามาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว เมื่อวานนั้นก็ไปเที่ยวหลายที่ ไปเที่ยวที่ปากน้ำปราณ ไปเที่ยวที่ ไปเที่ยวที่อุทยานราชภัฏที่หัวหินเนี่ยนะครับ แล้วก็เข้าไปเที่ยวที่วัดห้วยมงคลด้วย วันนี้จึงไม่ได้ไปเที่ยวไหน คิดว่าอีกสักพักหนึ่งก็คงจะเดินทางกลับนะครับหน้านี้ที่ชายหาดของ รีเจนต์รีสอร์ทนี่เขาปักธงแดงไว้นะครับ ปักธงแดงนี่หมายความว่าเขาห้ามลงไปเล่นน้ำนะครับ เขากลัวจะมีอันตราย เขาปักธงแดงไว้เป็นการเตือนอย่างนี้ดีแล้วล่ะนะครับ เพราะว่านักเล่นน้ำจะได้รู้ว่าช่วงเวลาไหนจะเล่นได้หรือช่วงเวลาไหนจะเล่นไม่ได้ตรงรีเจนต์รีสอร์ทนี่เป็นคนละอันกับโรงแรมรีเจนต์นะครับ แต่ว่าเจ้าของเดียวกันก็อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะครับตอนนี้กำลังรอหลานลงเล่นน้ำในสระน้ำอยู่นะครับเมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็จะเดินทางกลับกันเลย แต่ว่าก่อนที่จะเดินทางกลับนี่เราย้อนลงไปที่หัวหินอีกนะครับ เพื่อไปหาของกิน ช่วงนี้ก็ใกล้เที่ยงพอดีแล้วเราแวะไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่ง ชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะครับ แล้วก็มีต่อท้ายด้วยชากังราว อยากกินอะไรก็สั่งไปได้เลยนะครับ เขาก็เอาเมนูมาให้ดู ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
พอใส่ไปปุ๊บได้คะแนน
โบราณแบบนี้ อร่อยดีนะครับคือเขาจะใส่เครื่อง
อ่านั่นก็คะแนนรวม ใช่ครับ
เยอะ
ชิมหมด
ครบเครื่อง
แล้วก็ลงใน Google Map
ไม่ใช่แบบก๋วยเตี๋ยวที่ใส่ลูกชิ้นไปสามสี่ลูก แล้วก็มีหมูสองสามชิ้นอย่างนั้นนะครับ ไม่ใช่ อย่างนี้เขามีเครื่องเยอะมากเลย
ลงใน Google Map
กินกันไม่นานหรอกนะครับเพราะว่า
รวมก็ได้คะแนน
ก็ยังไม่ค่อยหิวอะไร เพราะว่าเมื่อเช้านี่ก็กินอาหารของ รีสอร์ทมาแล้ว เสร็จจากนี้ไปเราก็จะกลับเลยนะครับ เพราะว่าบ้านเราอยู่ไกล กว่าจะถึงบ้านก็คงจะมืดค่ำพอดี
เอ่อเป็นก๋วยเตี๋ยวสี่ห้าหกชามนะครับ สองชามไม่ใส่ไข่สี่ชามใส่ไข่ ลูกชิ้นปลาลวกสามสิบแล้วก็มีลอดช่องถ้วย มีน้ำขวดหนึ่งนะครับ สามร้อยเก้าสิบบาทครับ
เอาไปใส่กระติก ไม่ได้หยิบกระติกมาเนี่ยเอากระบอกแค่เนี้ยกระบอกสีขาวขาวที่ใส่น้ำแข็ง
ขอขอบคุณนะครับที่ได้ติดตามชม ติดตามตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ